เสื้อ Ganni ตัวนี้นะคะแดงนะคะได้มาตอนที่เขาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หนึ่งพัน สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาคุณแม่ขา Channel วายมี Channel ยังคงอยู่กับแม่นุชค่ะ คุณแม่ขาพาช็อปนะคะนี่เลย Unpacking ค่ะ รอบนี้ไม่ได้ช้อปปิ้งออนไลน์นะคะพอดีว่าแม่นุชแวะไปที่ห้างมาได้อะไรมาเอ่ยต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นสินค้าราคาป้ายแดงค่ะได้มาตอนที่ลดราคานะคะ Unpack แล้วนะ unpack แล้วนะลุ้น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 มาดูกันค่ะท่าแด มันคือเสื้อแจ็คเก็ตสีหวานหวานแบบนี้ค่ะเพื่อนๆน่ารักมากๆเลยนะคะไม่รู้จะบอกว่าไปเห็นแล้วคือแบบลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเพื่อนๆอาจจะไม่รู้จักแบรนด์นี้กันสักเท่าไหร่นะคะแม่นุชลองเรียบร้อยแล้วมันเป็นอะไรที่เกิดมาเพื่อเราอีกแล้วนะคะนั่นก็คือแบรนด์ Ganni นะคะเพื่อนหลายคนรู้จักไหมเอ่ยแม่นุชมีเป็นพวกเสื้อผ้าเป็นพวกกระเป๋าเป็นพวกรองเท้านะคะก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่เป็นสไตล์มินิมอลนะคะจากโคเปนเฮเกนเดนมาร์กนะคะสำหรับ Ganni ค่ะไว้เมื่อไหร่นะคะว่างๆเดี๋ยวแม่นุชจะเอาแฟชั่น Ganni ที่แม่นุชมีอยู่มารีวิวให้เพื่อนได้ดูกันแม่นุชมีกระเป๋านะคะกระเป๋าน่าจะมีอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ใบมีรองเท้าแล้วก็มีเป็นพวกเสื้อผ้าแบบนี้นะคะแบรนด์ Ganni เพื่อนๆที่ไทยคุ้นเคยกันไหมเอ่ยเป็นแบรนด์ของโคเปนเฮเกนนะคะเดนมาร์กแต่วันนี้แม่นุชก็จะนี่เลยรีวิวเจ้าเสื้อ Ganni ที่ได้มาตัวนี้ให้เพื่อนได้ดูกันเนี่ยฮะสีของเขาคือหวานแหววมากเป็นเสื้อแจ็คเก็ต Denim ตัวยาวแบบนี้นะคะแล้วก็นี่ข้างในเขาก็จะมีบอกเป็น Ganni แบบนี้นะคะแล้วก็จะมีข้างหลังแบบนี้บอกว่าเป็น Ganni นะคะนี่เลยน่ารักน่ารักค่ะน่ารักมากที่สำคัญคือราคาดีลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะกระดุมค่ะน่ารักมากแม่นุชมีอยู่หลายอย่างเหมือนกันมีเป็นพวกส่วนใหญ่แล้วแม่นุชของที่แม่นุชมีอยู่ในแบรนด์ Ganni เนี่ยจะเป็น Denim นะคะนี่เลยนี่น่ารักมากไปเดินห้างเห็นแล้วคือแบบเฮ้ยมันเกิดมาเพื่อฉันนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆอยากรู้ราคากันแล้วละสิว่าแม่นุชได้เจ้าเสื้อตัวนี้มาที่ราคาเท่าไหร่นะคะต้องบอกราคาเต็มก่อนราคาเต็มนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างจะแพงอยู่นะคะราคาเต็มอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบห้า โครนหนึ่ง Norwegian Kroner ตอนนี้ก็อยู่ที่ราวๆ สามจุดสี่ ไทยบาทนะคะแม่นุชใช้ rate นี้แล้วกันบางทีอาจจะลงไปที่ สามจุดสอง ขึ้นไปบ้างขึ้นนี่ถ้าจะยากนะคะส่วนมากมีแต่ดิ่งลงนะเดี๋ยวมาดูกันค่ะเสื้อ Ganni ตัวนี้นะคะราคาเต็มของเขาอยู่ที่ สามพันห้ ห้าร้อยเก้าสิบห้า โครนเนี่ยหนึ่ง Norwegian Kroner อยู่ที่ราวๆ สามจุดสี่ ไทยบาทค่ะ นั่นก็คือ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสาม บาทจ้า ไม่รู้ต้องบอกก่อนว่าดิฉันค่ะ สวยป้ายแดงนะคะ ได้มาตอนที่เขาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ โครนนะคะ หรือว่า หกพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์จ้า ถ้าไม่ลดก็ราคาแรงอยู่นะคะสำหรับเสื้อตัวนี้ นี่ สีสวยหวานมากค่ะ สีชมพูนะคะ แล้วก็เป็นเอ่อลายดอกไม้เล็กๆเล็กๆนะคะ แล้วก็จะมีบอกว่าเป็น Ganni ตัวเล็กๆอยู่เป็นบางช่วง แต่ก็ไม่ถึงกับแบบเกลอจนแบบโลโก้แบรนด์ออกมาอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมนุษย์ลองให้ดูค่ะ อาจจะไม่สีอาจจะไม่เข้ากันกับเดรสที่แม่นุชใส่นะคะ จะเป็นแจ็คเก็ตที่ตัวค่อนข้างจะยาวจะเหมาะกับการใส่กับชุดเดรสน่ารักน่ารักอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวแม่นุชยืนให้ดูนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้เป็นเสื้อแจ็คเก็ตยีน Denim ที่ใส่คลุมเป็น oversize นะคะ ไม่รู้ได้มาที่ไซส์อะไรเอ่ยเห็นไหมล่ะ ลืมบอกไซส์เพื่อนๆเลยนะคะ เดี๋ยวดูกัน ในใบเสร็จมีไหมเอ่ย ในใบเสร็จเขาไม่ได้มีบอกไซส์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบเสร็จค่ะ เขาก็จะบอกบอกเอ่อบอกราคาเต็ม บอกราคาที่ลดแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยว มนุษย์ดูไซส์ให้นะคะ ลืมบอกไซส์เพื่อนๆไปว่า มนุษย์ได้มาที่ไซส์อะไรนะคะ มนุษย์ได้มาที่ไซส์ S ถึง M นะคะ สามารถใส่ได้ด้วยความที่เขาเป็นเสื้อที่ค่อนข้างจะเอ่อ oversize นิดนึง คือมนุษย์ใส่ไซส์ สามสิบหก นะคะ ตรงนี้เขาก็จะบอกเอ่อราคาเต็มนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ certificate บอก material ที่เขาทำมานะคะ ป้ายของ Ganni ก็จะประมาณนี้ค่ะนะคะ เดี๋ยวมาลองกัน เดี๋ยวมาลองกันค่ะ ทีนี้อาจจะดูไม่ค่อย matching ไม่ค่อยเหมาะกันสักเท่าไหร่กับเดรสที่แม่นุชใส่นะคะ แต่เอาเป็นว่าวันนี้แม่นุช try on คร่าวๆให้เพื่อนได้ดูกันก่อนว่าเสื้อเป็นสไตล์ประมาณไหนนะคะ ก็จะเป็นแจ็คเก็ตที่เป็นตัวแบบค่อนข้างยาวมาประมาณแบบนี้นะคะ เลยช่วงเอวมาเอวแม่นุชอยู่ตรงนี้ก็จะค่อนข้างยาวลงมาแบบนี้นะคะ เป็นสีชมพูหวานแหววแบบนี้ค่ะ นี่เลย นี่มนุษย์ว่ามันน่ารักดีค่ะ ใส่กับกางเกงขาสั้นกางเกงยีนจะมีกระเป๋าหนึ่งข้างแบบนี้นะคะ ข้างนี้จะมีข้างบนสองข้าง แต่ว่ากระเป๋าใหญ่จะมีเป็น แค่ข้างล่างแบบนี้ นี่เลยค่ะ ลองให้เพื่อนได้ดูกัน ถ้าข้างในเป็นสีขาว หรือเป็นสีพื้นจะโอเคมากกว่านี้ ด้วยความที่ว่า เดรสที่แม่นุชใส่นะคะสีเขียวแบบนี้อาจจะดูไม่ค่อย matching กันสักเท่าไหร่นะคะ แต่เอาเป็นว่าแม่นุชลองให้เพื่อนๆได้ดูกันนิดนึง try on ให้ดูพอเป็นพิธีก็แล้วกันเดี๋ยวเอาไว้วันไหนว่างๆนะคะ จะทำ matching look ของเอ่อ Ganni ให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะนะคะนี่เลย ได้มาตอนลดราคาค่ะแม่นุชต้องบอกว่าไม่ค่อยได้ซื้ออะไรที่ราคาเต็มสักเท่าไหร่นะคะนี่เลย เป็นยังไงกันบ้างคะแม่นุชทำการ try on เจ้าแจ็คเก็ต Ganni ตัวนี้ให้เพื่อนได้ดูกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ Ganni แฟชั่นสไตล์มินิมอลโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์กค่ะนี่เลย ก็เป็นแบรนด์หนึ่งอีกแบรนด์หนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะแม่นุชไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆที่ไทยหรือว่ามีขายที่ไทยไหม แต่ถ้าเป็นร้านแฟชั่นที่นอร์เวย์หลาย ๆ ร้านเขาก็จะมีแบรนด์นี้กันค่ะ ยังไงแม่นุชก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ ยังไงเดี๋ยววันไหนว่างๆแม่นุชจะทำการเอ่อ try on outfit ของแบรนด์ Ganni ให้เพื่อนได้ดูกันก็มีรองเท้ามีกระเป๋ามีเสื้อผ้าอะไรประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ประมาณนี้พูดบ่อยจังเลยประมาณนี้ ยังไงแม่นุชก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยสำหรับเพจคุณแม่ขาคุณแม่ขาชาแนลแล้วก็ Why Me Channel นะคะแม่นุชจะพยายามเอาเรื่องของแฟชั่นไปไว้ที่ช่อง Why Me Channel จ้า ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวรอดูคลิปหน้าคลิปต่อๆไปนะคะว่าแม่นุชจะทำการ unbox unpack หรือทำอะไรให้เพื่อนได้ดูกันค่ะ ไปแล้วจ้า